เสียงเลี้ยวรถไง
ด้วง อะไรเสียงเร็วๆ
มีแต่ตลกเลย
<laughs> ชาลี
อุ๊ย เจ็บนะ ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a ninety-nine problem, but a bitch ain't one.
คุณด้วงทำอะไรครับ
ดิฉันกำลังคิดว่าฉันควรจะเอารถคันนี้ไปซ่อมดีหรือไม่
อ๋ออ่ะน่าจะควร
งั้นเหรอ เดี๋ยวฉันมา
เอ่อ ซ่อมแล้วก็เก็บที่กาลาดประชาชนอ่ะจะได้ save เพราะว่าถ้าเอามาเก็บที่นี่มันก็จะเป็นเหมือนเดิมครับมันจะไม่
ทำไมล่ะ
save
ขอบใจนะ จิปาถะ
ขอบคุณครับ
ดีครับนายหญิง อุ๊ย ฉันชนอะไรหรือเปล่าจิปาถะ คงไม่ อุ๊ย คงไม่ได้ชน คิมิโนโตะ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งงั้นเหรอ ฮึม จิปาถะ เธอเปิด จี พี เอส แล้วบอกทางฉันสิ เอ้ย ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ไม่ต้องตกใจ ลูกไม่ได้บ้านะคะ แต่ว่าลูกคุยกับแชทนะคะ แชท แชทชื่อจิปาถะนะคะ ต่อจากนี้ไป เอ๊ะ ฉันรู้สึกว่าฉันหลง จิปาถะ สองร้อยเมตรตรงไปงั้นเหรอ ได้สิ ฉันเลี้ยวซ้าย เมื่อกี้เป็นเสียง เอ๊ะ ฉันมาถึงทางตัน Dead end Dead end ขอบคุณครับคุณบูม อีกร้อยเมตร
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวาแล้วตรงไป
ฉันต้องเชื่อเธอเหรอ อีกหนึ่งร้อยเมตร เลี้ยวขวากันเหรอ ฉันไม่อยากเสียเงิน ฉันขอไม่เชื่อเธอแล้วกัน ข้าลืมนึกถึงคนที่เข้ามาใหม่ เขาจะคิดว่าไงว่าจริงค่ะ จิปาถะคือใคร อ๋อ นั่นไง นั่นไง อ๋อ เอามันเป็นทางข้างบนว่ะ เราจะไม่ เราจะไม่ติ๊ก เพราะว่าเด็กๆเขาติ๊กกัน เดี๋ยว เดี๋ยว ฉันรู้สึกสับสน จิปาถะ มีเสียงเลี้ยวมีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคันหลังจะว่าถ้าสมมติว่าไม่เปิด ไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะเนาะ เฮ้ย ฉันรู้สึกว่าฉันมาถูกทางว่ะ จิปาถะ อืม และฉันมาถูกทาง We are the champion มาฟัง ม เจ็บกกลิ้นงั้นเหรอจิปาถะ ฉันไม่เจ็บหรอก ลิ้นฉันแข็งแรง <laughs> โอเค ฉันไม่พูดดีกว่า อุ๊ย เอออุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ จิปาถะ เธอไม่ต้องตกใจ นี่
มีบัตรแก๊งมาวะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว นี่เป็นเสียง นี่เป็นเสียงไฟฉุกเฉิน
แก๊งมันเบิกตรงไหนวะโหล
อะไร เสียงไฟฉุกเฉิน
บัตรแก๊งอะ
ทำอะไรอะ
เอ็งข้าวผัดเหรอ
ฮะ
เอ็งชื่อข้าวผัดเหรอ
เอ็งลืมข้า
ข้าจำเอ็งผิดเหรอ
เอ็งลืมข้า
ข้าจำได้
คุณสภาครับประตูมันหลุดอยู่แล้วใช่ไหม
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เก๊กฮวยไงล่ะ
เฮ้ยเอ็งก็ของจริงเกิน
ข้าก็แซวเล่นแกล้งเล่นไปอย่างนั้นเองอะ
เออไม่งั้นข้างอนจริงนะเว้ย
จริง ข้ารู้ไง
เออรู้ๆกันอยู่ใช่ปะล่ะ
ถูก เองก็เก๊ก ข้าก็ฮวย เองก็เก๊ก ข้าก็ฮวยไงล่ะ
เออไอ้ห่วย
เองเองอะ <laughs> เองนั่นแหละฮวย ไอ้ฮวย
เอ็งอะห่วย
เองอะฮวย
เอ้าช่างประตูหลุด
เอ้ย
เอ้า
ทั้งทำไมมันเป็นอย่างนั้นกันล่ะคะเนี่ย
ซ่อมใหม่เลย
เป็นที่รถคุณแล้วคุณสภาเมื่อกี้
ใช่ครับไอไอไอ
จริงเหรอ
มันก็หลุด
ไอพอร์ตคันนี้ไอพอร์ตคันนี้แม่เหล็กแม่เหล็ก
ใช่ครับ นี่พอพอดปลอมหรือเปล่านี่
แม่เหล็กไม่ค่อยดีครับไอด้วงมันไปซื้อแถวไอ้เนี่ยร้านมือสองมา
อะไรวะ
นี่ซื้อสะพานเหล็กหรือเปล่าครับคันเนี้ย
สะพานเหล็กงั้นเหรอ ไม่ใช่นะคะเนี่ยเออฮะ
ไอ้ด้วง ข้าไปเจอคนเองเสียงเหมือนเองแต่เองลองพูดคำว่าไอ้กระจอกดิ
ใคร ไอ้กระจอก
โอ้โหแม่งโคตรเหมือน
จริงเหรอ อะไรวะ
ใช่เขาชื่อเชอร์ซีส
แล้วพี่แย
เขาชื่ออะไรนะ
เชอร์ซีส
มี
เชอร์ซีดงั้นเหรอ
ดีหรือเปล่าไปลองสูตรนั้นหรือ
ใช่
พูดว่าอะไรนะ
เปล่าเนี่ย
เขาอยู่แก๊งเขาอยู่แก๊งกาเซียสเขาบอกว่าไอ้กระจอก
อะไร สุดพี่ตึง
เคลียร์
ไอ้
สุดละ
หน่อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับ
กระจอกงี้เหรอ
ไอ้กระจอก
ของว่า
ไอ้กระจอก
ไอ้กระจอก
เองนั่นแหละ ไอ้ห่วย
ฮะ
ไอ้ด้วง
<laughs>
วิววิวมานะครับ
คะ
แม่เองไปไหน
ได้ครับ
อ้าว แม่ยังไม่เข้ามาหรือเปล่าคะ ไม่มี ไม่เห็นในวอล
โอเคจะถ่ายตังค์
เฮ้ย งั้นไม่บอกแล้ว
เอาเอาใช่เหรอ
ไอ้หมวกไอ้หมวกบ้านนี่ใส่ที่ไหนอะ
จะถ่ายอะไร
หน้ากากเหรอ
นะ
เนี่ย
ใช่ใช่ไปปะ
ไม่คิดก่อน
เปลี่ยน
ขอคิดก่อน
เอ้ยไม่ต้องคิดหรอกขึ้นรถเลย
ไม่ เองลงมาเดี๋ยวเขาจะแจ้งเองด้วยแหละ เองโดนแน่ เองโดนกระทืบแน่ เองโดนสภากระทืบแน่ สภา เองโดนสภากระทืบแน่ แน่ดีไงก็ลงมาดีเฮ้ย เองจะโดนกระทืบแล้วนะเว้ย ไม่กลัวเหรอเหนื่อยนะเว้ย
อะไรด้วง เอ้าไม่หยุดเหรอ
เฮ้ย
หยุดทำไมเล่าเอาดิ
เอง เองขับรถข้าไม่ได้นะเว้ย
เอ้ยข้าขับได้เองดูเสื้อข้าดิเสื้อข้ากับสีรถอะ
เออ ก็จริง เป็นไรก่อน เป็นขี้ฟ้องเนี่ยค่ะ
นี่มันรถข้าชัด
เฮ้ย
คาเยนคันนี้ขับดีหรือเปล่า
คาเยนคืออะไร
เอ้า
รุ่นรถเหรอ
ถูก
เรียกว่าคาเยนเหรอข้าไม่เห็นรู้เลย
ถูก ใช่เองขึ้นรถมาเดี๋ยวข้าพาไปซื้อหน้ากาก
ไปสิจิปาถะเอ้ยข้าไม่อยากซื้อข้าเพิ่งไปเปลี่ยนหน้ากากมา
งั้นเดี๋ยวข้าซื้อแทน
Oh boy เจ้าปจิโกจิ ดัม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 อุ้ย
ข้าต้องแวะกดเงินก่อนว่าแต่ด้วงเองมีเงินให้ข้ายืมไหม
อะไรนะ
เองหาวมาเลยเหรอ
งงมาสิ แชร์ละการออกแล้วครับ เตรียมตัว ดูแลร้องเพลงดีกว่า ชักจะชักจะเบื่อและ ชักจะ ชักจะไม่มีอะไรทำเกินไปแล้ว เพลงอะไรที่ไอ้บ๊อบชอบคุกเข่าดีกว่าคุกเข่า คุกเข่าไอ้บ๊อบชอบไหนมี cover คุกเข่าเฟียวๆไหมไอ้บ๊อบชอบไรลักแต่ต้องลองไรลักไม่เป็นอ่ะ นี่อ่ะเธอถึงทิ้งฉันไปคุกข้าวเหรอ อุ้ยหิว หิวค่ะ ไม่มีข้าวกินด้วย หรือมีวะ ไม่มี ฉันรักเธอเอ้ยมีเอ๊ะไม่มี
เอาลูก
มากมายเท่าไรเธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นไม่ ไม่ รอไม่ถึง มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่าก็ขอเธอเอาไว้พนมสองมือคุณกราบกรานเธอบทยาไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนหมดใจและวู้ฮู้ยายถ้าดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ไม่ได้หอบ คือมันเหมือนหอบแต่มันไม่ได้หอบ แต่ว่ามันเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็น เอ่อ live version นะคะ นึกออกไหมเออแบบเวอร์ชันคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยต้องแบบต้องใส่อารมณ์ ร้องยังไงให้เหนื่อยไว เหนื่อยไหมร้องแบบนี้ไม่ไม่เหนื่อยค่ะฉันไม่ไม่เอกครั้งใจ ฉันขอได้ไหม วางจะอย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบวานเธอโปรดอย่า
ดีๆไอ้สภาเรานี่มันใกล้ตู้ใหม่ไง
คงมันคงมีมีกระโดดเสีย เสีย ได้โปรดอย่าจากฉันไป
โอ้เองทำแบบนั้น เบรกหายละ
ได้โปรด เลย หากว่าเธอยังรักยังห่วงเอ่ย ใจยังมีน้ำใจให้ฉันหน่อยถูกค่ะเป็นคนใต้นี่ หากว่าฉันยังดีไม่พอก็ขอทำดีให้เธอได้เข้าใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ลุงเลือกเพลงดีกว่า
โควิด
ไม่ใช่แล้วมันไม่ไม่เข้าเบ้าแล้วไอ้บอสสอนพูดคำนี้ มันไม่เข้าเบ้าแล้วพูดจาไม่เข้าเบ้าแล้ว
นะจี ที
ปิ๊งปิ๊งนะ